สวัสดีครับเจ๊กอยู่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับมังกร
ครับผมวันนี้มังกรอยากทราบครับว่าทำไมถึงนำสัตว์มาใช้เป็นสัญลักษณ์ทำวัตถุมงคลครับ
ทำไมถึงนำสัญลักษณ์สัตว์มาใช้เป็นวัตถุมงคลจริงๆแล้วมีมาตั้งแต่โบราณนะครับมังกรครับจะเปรียบเทียบง่ายๆที่เห็นภาพเลยก็คือหลวงพ่อปานวัดบางนมโคท่านจะใช้สัตว์เป็นพาหนะของพระเครื่องทุกๆพิมพ์อาทิเช่นหนุมาน ครุฑไก่ปลานกเหล่านี้ต่างๆ
แล้วสัตว์เหล่านี้ครับมีความหมายยังไงครับผม
มันมีความหมายในตัวของเขาอยู่แล้วนะมังกรนะสมัยก่อนเนี่ยหลวงพ่อปานเนี่ยท่านสร้างวัตถุมงคลเนี่ยท่านจะอุดผงวิเศษไว้ตามความเชื่อในผงวิเศษนั้นเนี่ยเวลาเดินทางเข้าป่าหรือไปในต่างธุระพบเห็นในสิ่งที่เป็นอัปมงคลหรือว่าโดนสัตว์เขี้ยวของงูพิษกัดของหลวงพ่อปานนั้นท่านสามารถเจาะเอาผงวิเศษนั้นมาทานรักษาโรคได้นะครับอันนี้เป็นความเชื่อของคนในสมัยโบราณ วันเวลาที่ผ่านไปใช่ไหมครับก็คือมีความเชื่อในเรื่องของพุทธคุณ
แล้วความหมายของสัตว์แต่ละตัวครับอาเจก
อ๋อความหมายของสัตว์แต่ละตัวใช่ไหมครับก็คือจะมีอย่างนี้ครับก็คือไก่ไว้สำหรับทำมาหากิน นะครับหนุมานไว้สำหรับอาสาคอยช่วยเหลือบางคนต้องการที่จะแบบว่าคือก้าวบันไดขึ้นมาทีละขั้นทีละขั้นตอนนะครับส่วนมากข้าราชการจะมีความให้ความสนใจในพิมพ์นี้มากที่สุดนะครับพญาครุฑก็คือหมายถึงความมีอำนาจบารมีสำหรับปลาก็ไว้สำหรับทำมาหากินเช่นกัน
มีสัตว์ชนิดหนึ่งครับอาเจก
ครับผม
ที่มังกรเนี่ยสงสัยมากๆเลยครับนั่นก็คือเต่าครับผม
เต่าเหรอโอ้เรื่องเต่านี่ต้องขอแบ่งเป็น2ภาคนะภาคที่1เจ็ดถามว่าเต่านี่อายุยืนไหม
ครับผม ยืนครับ
โอ้เต่าก็คือจะเป็นเครื่องหมายของอายุยืนนะครับ
ครับ
แล้วก็การทำมาหากินที่มีแต่วันเจริญรุ่งเรืองไม่จบสิ้นกรณีเต่าที่เจกเห็นมาตลอดเลยคือมีมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วจนมาถึงยุคปัจจุบันที่เห็นชัดๆเลยก็คือเต่าของหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองจังหวัดนครปฐมครับ
อาจารย์ครับพอจะยกตัวอย่างวัตถุมงคลที่นำสัตว์มาเป็นสัญลักษณ์มาเป็นวัตถุมงคลเนี่ยครับ
ครับ อ๋อหมายถึงว่าคือมังกรต้องการทราบว่าอะไรที่สามารถติดตัวไว้เป็นวัตถุมงคลได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ถ้าถามว่าในหลายๆยุคหลายๆสมัยเนี่ย เครื่องรางที่มีความเป็น unity มากที่สุดนะครับ unique มากที่สุดก็คือ
ครับ
เสือของหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ย แต่ถ้าเจ็กแนะนำนะต้องการเป็นเครื่องรางที่เป็นรูปสัตว์นะฮะแล้วก็หาได้จากทั่วไป เช่นว่าเสือเป็นรูปเครื่องรางเป็นเครื่องรางเล็กๆมีหลายหลวงพ่อครับเช่นหลวงพ่อวงวัดปริวาสหรือของหลวงพ่อต่างๆมากมายเราสามารถหาได้จากทางสื่อต่างๆเต่าของหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองซึ่งมังกรก็อยู่ในยุคที่ทันท่านคำว่าทันท่านก็คือหมายถึงว่า ได้เห็นจำนวนการสร้างได้เห็นรุ่นสามารถที่จะสะสมได้ ครุฑของอาจารย์วราวัดโพธิ์ทอง หรือของหลวงพ่อเสงวัดบางนาหรือของในปัจจุบันที่ครุฑมีสร้างในหลายๆที่
ครับ
ตรงนี้ต้องบอกเลยว่า สัตว์ที่เป็นมงคลเหล่านี้เนี่ยสามารถนำมาติดตัวเพื่อไว้เป็นป้องกันสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็นำมาซึ่งความเป็นสิริมงคล ครับผม
ครับอาเจกครับก็สำหรับวันนี้มันก็ขอบคุณเจกอยู่มากๆเลยนะครับที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์นำมาใช้เป็นวัตถุมงคลครับผม
ครับด้วยความยินดีครับ ครับมังกรมีอะไรก็มาถามเจกได้เหมือนเดิมนะ
ได้ครับ
ครับผมยินดีที่ให้คำตอบในทุกๆเรื่องครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับมังกรครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีเรื่องแนะนำอีกหนึ่งเรื่องเพื่อให้พี่ๆน้องๆท่านร่วมสนับสนุนในสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้ทำกรอบเงินและก็กรอบทองเหลืองแต่เป็นงานที่ค่อนข้างที่สุดคลาสสิกและก็สุดปานีตวันนี้ในปัจจุบันนั้นในการทำกรอบผ่าหวายจะไม่มีการเล่นลายและก็ตัดลายนะครับสำหรับของผมนะครับก็คือจะ สร้างงานออกมาเพื่อให้เข้ากับองค์พระได้ทุกรูปแบบ โดยจะเป็นลักษณะของผ่าหวาย แกะลายแล้วก็ตัดลายนะครับวันนี้ก็คือจะมีอยู่2เนื้อหาก็คือ 1 เรื่องของกรอบเงิน 2 เรื่องของกรอบทองเหลือง ผมแนะนำว่าถ้าพี่น้องทุกๆท่านอาจจะถูกใจในความหรูหราแล้วก็ความคลาสสิกสวมใส่บนคอของท่าน นะครับวัตถุมงคลของพี่น้องทุกท่านจะถูกยกระดับให้มีคุณค่าด้วยกรอบผ่าหวายของผมครับยังไงก็ฝากสนับสนุนผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางนี้กันไปเรื่อยๆครับมีอะไรดีๆที่จะมาบอกกล่าวกันเรื่อยๆจริงๆมีอะไรดีๆเป็นประสบการณ์ชีวิตของผมมาบอกกล่าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระเก่าเรื่องพระใหม่เรื่องกรอบหรือถ้าพี่น้องต้องการเรื่องราวอะไรต่างๆที่ผมพอรู้สอบถามเข้ามาได้นะครับผมยินดีที่จะเป็นที่ปรึกษาให้กับพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ
ครับ สวัสดีครับ เจกอยู่ครับ ก็ขอบคุณผู้ติดตามทั้ง 500 คนด้วยนะครับ วันนี้นะครับทางเจกอยู่นะครับ มีของรางวัลมาให้สมาชิกทั้ง 500 คนด้วยนะครับ
เราจะใช้วิธีแบบไหนมังกร
ใช้วิธีโดยการให้คนนะครับคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมว่าทำไมถึงศรัทธาแม่พิกุลครับ
ว่า โอเคก็คือความหมายว่าท่านใดที่ทำไมถึงศรัทธาในเรื่องของแม่พิกุล
ใช่ครับ เราจะแจก
เป็นวัตถุมงคลรุ่นไหนดี
วัตถุมงคลของแม่พิกุลรุ่นพรแม่พิกุลครับ
ได้ครับกี่รางวัลมังกร
3 รางวัลครับผม
3 รางวัลเราจะใช้วิธีไหน
ใช้วิธีโดยการคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ครับ
โอเคเป็นหนึ่ง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะ
ครับเจกอยู่นะครับ อ่านคอมเมนต์แล้ว
อันไหนที่โดนใจเจก
ใช่ครับผม
ใช่ไหมอันไหนที่โดนใจเจกและเจกก็เป็นคนเลือกแจก
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดเจกให้มังกรช่วยดูให้
สบายมากครับ
โอเคนะอย่าลืมนะครับทุกท่านครับก็ติดตามกันให้ดีนะครับทางอีกหนึ่งช่องทางนะครับอยู่อมตะมงคลผมกับหลานมังกรนะครับจะไม่ทำให้พี่น้องผิดหวังแน่นอนอีกหนึ่งช่องทางในการสนับสนุนของผมก็คือกรอบทองเหลืองและกรอบเงินผ่าไหวตัดลายนะครับยังไงวันนี้เนี่ยพวกเราสองคนก็ต้องขอกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับ ของรางวัลอันมีค่าอันนี้ยังรอทุกท่านอยู่มูลค่าของพระวัตถุมงคลรุ่นพรแม่พิกุลนั้นราคา เริ่มต้นที่ 1,500 บาทนะครับแจกฟรีนะครับสำหรับ3ท่านถูกไหมมังกร
ใช่ครับผม3 ท่านครับผม
ครับผม 3ท่านเท่านั้นนะครับอยู่ที่ว่าความศรัทธาของท่านมีต่อแม่พิกุลขนาดไหน ติดตามกันนะครับผมแล้วพบกันใหม่นะครับผม
ครับ
วันนี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับมังกรขอบคุณมากนะครับฝากดูด้วยนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผม